เค นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนายฮานาเกมมิ่งถุย ไม่ใช่ ผมฮานะเช่นเคยอยู่ในเซิร์ฟ Hypixel พูดเสียงออกจะฟังชัดใช่ไหม Hypixel ไม่ได้เสียบไมค์กับหูฟังด้วย ไม่ได้เสียบไมค์กับหูฟังด้วย ผมก็เลยพูดเบาไปหน่อยเพราะว่าผมเป็นคนพูด <coughs> เบาอยู่แล้ว แล้วก็ ตอนนี้ก็ขอไม่พูดแล้วกัน มันจะเป็นอะไรที่คับคาใจ พวกคุณ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมรำคาญครับ โอ้รำคาญ ไม่มีอะไรดีเลย ไม่ใช่แอปเปิลไม่ดีเว้ย เรามีความ ใจดีต่อเพื่อนมนุษย์นะ แล้วก็จะขอหยุดพากย์เสียงไป สัก8-9 ชั่วโมงถุย ถึงตอนเล่นจบเลยแล้วค่อยมาอธิบายอะไรใหม่ แต่ก็จะมีเสียงอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซง ได้นะครับ เนื่องจาก อัตราการเสียชีวิตไม่ใช่ละไม่ใช่ละ คนละเรื่องกันละ มาจะหยุดพากย์จะได้เล่นเก่งๆเกี่ยวกันไม่ฟังคำถาม เกี่ยว แล้วก็ทีวีก็ มันบีบบังคับ ให้เปิดทิ้งเอาไว้ โอ้โห ก็จะพูดอ่านมาวางที เดี๋ยวเราไป แอปเปิลพูดเยอะ เกิดการแมวดำเกิดที่บ้านเยอะขึ้นนะครับ ออกด้วย Amazing ไม่ได้ออกในห้องด้วย ออกกลางบ้านถึง ออกในห้องนี้แหละแต่ไม่ได้ปิดไฟ เอ้ยไม่ได้ปิดไฟว่ะไม่ได้ปิดอันนี้ ไม่ได้ปิดประตู ผมขนมไม่ว่าอะไรแต่ อย่าน้อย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  ไม่ น้อง ขอเลิกเล่นอุ้ยไม่ใช่แน่แม่ มาดูการอัปเดตของ นี่กัน ไอ้นี่ของให้พี่ซี่ หรือว่าส่งอะไรวะ ส่งไปแล้วแต่ว่า ไม่รู้ขึ้นไปบนหลังคาหรือยัง อัพแล้วอัพแล้วอัพอีกมั้ง อัพใหม่ได้ไม่เป็นไรหรอก มีอะไรร่วงลงมา ผมอยากให้เขาเลี้ยงไก่ข้างบนน่ะ แล้วเวลาไอ้นี่มันก็จะเป็นคล้ายๆหิมะตกอ่ะ เคยเห็นไหมเวลาไก่มันออกไข่อะ ที่คนเท้าลงมา เอ้ย ว้ายสโลเสียงเนี่ยโว้ย มันก็จะเป็นอะไรไม่รู้ร่วงโปรยลงมา ก็ต้อนรับ ไม่ใช่วันฮาโลวีนด้วย ต้อนรับวันคริสต์มาส ซึ่งไฮพิเศษก็เลยเปลี่ยนครับ ครับ skin ผมก็รับนะครับ skin ผมก็หนาวครับก็ skin เดิมเลยแหละ ไม่ว่าหน้าร้อนหน้าหนาวใส่เหมือนเดิมใส่เสื้อกันหนาว โอเคนะยังไม่ได้ไปดูที่บอลลูนเลยครับ ไปครับไปดูที่บอลลูนนะครับ ไปครับ ไม่มีอะไรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเดิมทุกประการ ทุกประการขอดูตอนครับ ฮ่าฮ่ามันมีอะไรเขียนด้วยฮ่าฮ่ามันมีอะไรเขียนด้วย เดี๋ยว เนี่ยสวัสดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายล่วงลงไปทำไมน่ะ นายเนี่ยบ้าละผมเสียเหลือเกิน บ้าแล้วบ้าแล้วบ้าแล้ว อะไรวะ NUT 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 แล้วบอลลูนแบบละลายนี่ ว้าวก็ ใครที่ทำตรงนี้เป็นนะไอ้ตรง password ข้างหน้าเนี่ย ที่มันให้ login น่ะใครทำเป็นบอกผมด้วยนะ ผมทำไม่เป็นอ่านอังกฤษไม่ออกใครทำเป็นช่วยเม้น หรือว่าแชร์คลิปที่เขาทำให้ดูด้วยนะครับสวัสดีครับ แล้วก็ผมจะพาลาไปด้วยภาพสวยๆ ขอตัด เรายังไม่ละเลิกความพยายาม ฝนใกล้ตกแล้วใกล้เลิกแล้วเปล่าไม่ใช่หาวิวก่อนเรายังไม่ละเลิกความพยายามโอ้ได้แล้ว ไม่ วิวมันสวยตรงไหน เนี่ย โน่ อย่างไงอ่ะ มีคนไล่ที่มาด้วยใช้แรมนั้นแฮมแฮมแฮมขอค่าโฆษณาด้วยไฮพิกเซล ฆ่าตัวตายแป๊บ ว้า ว้าอย่าฆ่าตัวตาย แอมแฮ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 มวันนี้ก็วันเกิดผมนะไม่เป็นอะไรมากครับ เป็นคนครับสวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ตอนนั้นมันคิดสวยจังเลย บ๊ายบายครับผมขอลาไปด้วยภาพนี้ครับ